โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ แล้วความเจ็บป่วยของลูกทั้งหมดก็จะจบลงได้ แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นนายของโลกที่มีมงกุฎสองชั้น คำถามลูกคนไหนควรจะนั่งอยู่เบื้องหน้าพ่อโดยส่วนตัว คำตอบผู้ที่รู้ที่จะแสดงการไล่ลำของความรู้นี้อย่างไร เมื่อลูกๆผู้ที่แสดงการไล่ลำของความรู้นี้อยู่เบื้องหน้าพ่อส่วนตัว บาบาต่อมาก็จะพูดมูร์ลีเช่นนั้น ถ้าบางคนนั่งอยู่เบื้องหน้าบาบามองดูที่นั่นที่นี่ บาบาก็เข้าใจได้ว่าลูกคนนั้นไม่ได้เข้าใจสิ่งใด ต่อมาบาบาก็จะถามครูบรามิน ลูกนั้นนำใครมาที่นี่ เขากำลังนั่งอยู่เบื้องหน้าพ่อแล้วก็กำลังหาว เมื่อลูกๆนั้นได้พบพ่อเช่นนั้นแล้ว ลูกก็ควรจะไล่ลับอยู่ในความสุข สาระของคุณธรรมจุดแรก ก่อนที่จะไปนอนในเวลากลางคืนให้มีการสนทนาที่อ่อนหวานอยู่กับบาบา บาบาเดี๋ยวนี้ฉันกำลังจะออกจากร่างนี้แล้วมาหาท่าน จดจำบาบาในหนทางเช่นนี้แล้วก็ไปนอน การจดจำนั้นคือสิ่งหลัก โดยการมีการจดจำที่สติปัญญาของลูกจะกลับมาสูงส่งได้ จุดที่สองเพื่อที่จะคงอยู่อย่างปลอดภัยจากความเจ็บป่วยของกิเลสทั้งห้า จงเพียรพยายามที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ จงอยู่อย่างมีความสุขมากๆ แสดงการไล่ลำของความรู้นี้ อย่าได้กระจายความขี้เกียจในชั้นเรียน พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ และเคลื่อนไปข้างหน้าตลอดเวลาโดยการได้รับพรจากหลายๆดวงวิญญาณ การอยู่อย่างเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่หมายถึงการรับใช้ผู้อื่น โดยการรับใช้คนอื่นลูกก็จะได้รับการรับใช้โดยอัตโนมัติ การเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ก็หมายถึงการทำตัวลูกเองให้เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด ดวงญาณที่ลูกให้การบริจาคของความสุขพลังและความรู้มากมายอย่างไรก็ตาม เสียงของการบรรลุผลและพรที่ปรากฏออกมาจากพวกเขาจะมาเป็นรูปแบบพรของลูกๆ พรเหล่านั้น เป็นวิธีที่จะพาลูกไปข้างหน้า ผู้ที่ได้รับพรนั้นจะมีความสุขตลอดเวลา ดังนั้นทุกวันทุกวันในอมฤตเวลาจงสร้างโปรแกรมที่จะมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ ขออย่าได้มีแม้แต่วันเดียวเมื่อลูกนั้นไม่ได้ให้การบริจาค คติพจน์ ผลทันทีและผลในทางปฏิบัติของเวลาปัจจุบัน ให้พลังสำหรับสภาพที่โบยบินนั้นกับดวงวิญญาณ อัจฉะ โอมชานติ